สบายดีพี่น้อง มื้อนี้เฮาก็ไปซื้ออันนั้นเด้อพี่น้องเด้อ
ได้แล้วจิกเขาฟังด้วย
นี่ หลอดไฟ LED พี่น้องเอ้ย
พอหน้าอีหยังอะนะ
เลยตัวนี้เฮาสิมายาหลังคาพี่น้อง
พอหน้าดอดไฟบ่ฮะ
แนวยาหลังคาลูกแม่นบ่
เอาเก็บไปลูก
ดอกไฟเฮามันขาดเฮาก็สิมาแกะอีกเลยเด้อพี่น้องเด้อเอาเป็นหลอดก็ได้ LED เพราะว่าของเฮามันขาดเฮาต้อง เปลี่ยน กับบ่หาช่างอื่นช่างไกลแล้ว ช่างประจำบ้านคือกาน้าพี่น้องเอ้ย นี่
บ่น่ะมีเดียว
หลอดไฟ ก็ให้เพิ่นลองมาเรียบร้อยได้เลยเด้อพี่น้อง
งับสะพานก่อนเด้อเฮ้ยเด้อยันไฟสอดเด้อ
หลอดมันนี่พี่น้อง LED ประมาณเบิด 80,000 ประมาณ200เอ้ย
เออนอนรอไว้ดีเลย
3 เกือบ
โอเคใส่บอลได้อัน
300 กว่าบาทพี่น้อง
ครูเพิ่นระบายสีอาจารย์เพิ่นระบายสี
แม่นบ่อ้น
นี่
เกือบ 300 200ปลายเนาะเกือบ300พี่น้อง
200ปลาย 280อ๋อ
มา
ระบายสีห้ามให้ออกขอบเด้อมันสีขี้ลาย
เอาก็สิมาเปลี่ยนเลยพี่น้องเอ้ย เอาสิหันเอาหลอดเก่ามาพี่น้องเอ้ย
ห้องน้องลุงนะพี่น้องไฟขาดแล้ว
มาเอ้ยหาให้ก่อนว่าสีใดงาม เอาออกก่อนเนาะเดี๋ยวเข้าอีกเนาะ
เปลี่ยนเป็นช่างไพ่แล้วบ่บัดนี้
ก็เพราะนั่นเนาะพี่น้องพอแก้ไขได้อยู่ก็หาเก่งกับ บ่ได้จบมาจากพื้นฐาน พอแก้ขัดแล้ว
ต้องเฮ็ดเป็นนั่นแหละ
โอ้มันมีวอลกาเดียวนะเนาะ
บ่เป็นจักไผสิเฮ็ดนะพี่น้อง ก็น่าอายแหละเฮ็ดซ่อมอันนั้นเพอันนี้เพยังบ่พอได้เพิ่นซ่อม
คอมเมนต์เอ้ยละน้อยปิดแล้วน้องลงเลย โอ้โหคือกันแล้ว
เจ้าเห็ดคลิปบ่ถูกใจ FC
สีนี้มียัง หาก่อน
นี่พี่น้อง หลอดเก่าอันนี้หลอดเก่ามันคือว่าใส่บ่ได้เลยพี่น้องเลย
มันเป็นแผ่นบางๆเนาะหลอดไฟเนาะเฮ้ยเนาะ
LED จบไปพี่น้องคือหลอดเก่า
จับกล้องก็ได้เอ้า
สีได้งามกัน
เออซบเขาหันแล้วบ่เฮ้ย
อืม
เอาหมุนลงมาเลย
เอ้ยเห็นเนาะ
เออ
ฮะ ไปใส่พิษไปถึงบ่
จะใส่พิษแล้ว ต้องหมุนดอกไฟลงมาเลยดอกไฟมันอยู่พังนะ ทางนั้น
ก็พิษเลยเนาะ
เออ เอาออกมา
ใส่ทางปีกเนาะ ต้องมาใส่แบบนี้เนาะ
แม่นแล้ว
มันจะถือ
เอาแต่สีเขียวมันนี่แหละ
นี่ได้เด็กเขียวอ่อนกับ
ก็ได้
แนวนี้ได้นี่อันนี้แดงอ่อน
งานคอนำพี่น้องเอ้ยเมื่อย
อ่อนฟ้าเข้ม
เอาโทรพิษหันมัน
ฟ้าเข้ม
นี่ค่ะโอเค
เอามันดูดเลยบ่เฮ้ย
ตัวนี้แบบนี้บ่หันก็ได้ตัวนึง
ว้าวหันหั่นแหละ
หันบ่
เออ มันเป็นเหล็ก
มันอยู่หักอะไรได้
มันเป็นเหล็กกาดูดเลยบ่ เอาตัวนี้มันบ่มีตะกร้าบ่เฮ้ย
ตัวมันมีอันเดียวมีอันเดียว
ฮะ
เอาเลยเนาะ
เอาเจ้าก็หมุนน็อตใส่แหละ
มันนอนใส่หนึ่งเนาะ
อันนี้ดอกไผ่ LED บ่เขาเอิ้น
LED
แล้วน้อยแล้วก็สีอย่าง
แน่นบ่เฮ้ย ได้บ่คะแนนแล้วก็ย่าขอยอย่ามันคู่แล้วหมุนน็อตใส่
แห้ง
เออหมุนน็อตใช้แบบว่ามัน
มาเอา
สร้างประจำบ้าน ที่แรกก็น่าย่านเฮ็ดบ่เป็น เพิ่นบ่ถนัดเรื่องไฟฟ้าเนาะ แล้วพอมาเฮ็ดก็ยังได้อยู่เนาะนะ ระวังรุดแตกเด้อมันเป็นกระจกเด้อเฮ้ย
บัวเข้มได้อันนี้เจ้า ไปทาตัวนี้
กายกับเข็มมาทาตัวนี้ดีกว่านะ
เอาเฮ้ยเนาะ
โอ้
ไปเอาแมงไหม้ออกทางสองดอกนี่เนาะทางหน้าเฮือนเนี่ย เปิดไฟเลยบ่
เรียบร้อย
อ่ะหุงแล้วบัดนี้
ร้อยพี่น้อง บ่อยู่กับความเพื่อนหัว ใช่ไหมมันแปลงได้บ่นี่ก็บ่ฮู้นะพี่น้อง
อ๋อมันขาดแล้วมันจะไปแปลงได้นะ
แปลงง่ายเป็น LED
เอาดอกไม้อันเอาแมงไหม้ออกในหลอดไฟอยู่นอกเฮือนนะ
จ้า คันเอาไม่ไหม้ออกมาพี่น้อง
ทางนี้ได้ค่ะ
ยกไปยังไง
อันนี้ได้ค่ะ
เอ้าตัวนี้คือออกมาแบบนี้
โอ้ระวังเข่าตาเด้อนะเด้อ แมงไหม้เต็มหันเลย
พี่น้องมา
นี่สัตว์
มามามาคน
เบิ่งดู พาติโต
เอาไปดิ้นนะ
พาแมงไหม้เต็ม จังหวะเป็นยังมันคือดำ
<laughs>
สบายดีจ้าแมงเม่าแม่แมงเม่าแมงไหม้
อยู่ขยมอยู่ขยมลูก
โอ้ยแม่แมงเม่าแมงไหม้เมามันเข้าไปในน้ำมันออกบ่ได้
เอาตัวนั้นออกอีก
แมงไหม้เอาตัวนี้ออกอีกคนหน้า
ขอตาเลย
นางน้อย
ระวังเข้าตาคนหน้า
อ้าวคือยังมีทางไฟอยู่
เออละน้อยน้อยที่จงมีสีขาวอันหนึ่งเด้อ
เอา
เอาแมงไหม้ออกซื้อๆบ่งับไผก็ได้
สีมันก็ต่างกันนะ
เฮ้ยระวัง
ค่ะ
สีก็ต่างกัน
ต่างอยู่แล้ว
ต้องดูว่าสีใดค่ะ สีนี้ก็มันเนียน เอ้า คนละสี
คนละสี
เอ้าคนละสี
อย่า
เอ้ยค่ะเอ้ยค่ะเมื่อกี้สีอะไร
จักมันเข้าไปได้แนวใดเนาะ
โอ้แม่
ดอกนี่บัดนี้ ดำดำกำกำอยู่
มันเป็นแบบนี้เลยคือเฮาเลยเอาผ้าสีผิด
มีกระหน่ามาก็ดีแล้วหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ
ขาวหาเรือ
บ่มีเพิ่นแล้วก็เฮ็ดบ่เป็นดอก
ขาวกับตรงนี้
เต็มเฮือน
พี่น้องยอดแมงขนุน
มันเป็นใส
ฮะ
แน่
ไม่ดอกเลย
เต็มถาดเลย
สียังค่ะ
นี่มันก็มี
โมเมนต์สีส้มได้ตัวนี้ได้มีตัวนี้เป็นค่ะตัวนี้ค่ะ ส้มอ่อนเออตัวนี้ส้มแดงตัวนี้ส้มไทย แต่ว่าสีนี้
มีส้มอ่อนชุดเลย
เรียบร้อยบ่มีแมงไหม้บัดนี้
ตัวนี้สีไฟ ตัวนี้สีไฟ
ในห้องเราจักมีจักหยัง
นี่ตัวนี้สีก็โมเมนต์
นี่อ่อนชุดเลยเด้อค่ะ
สีชมพูสีแดง
มองอ่อนงามแบบ
คันเราเปิดประตูใหญ่ไว้แล้วแมงไหม้มันสิบินเข้ามามันเข้า
ตัวนี้ค่ะ
เออมันเข่าทางนี้คนเลย
ดอกไผ่
เออมี
แต่เอาซิลิโคนมายานภูเขาเลย
บอก
ต่อไปกับตะอ้นปัดพี่น้องเอ้ย
ใส่ปะ
แม่งามบอก
ปัดขี้ฝุ่นแมงไหม้ตัวเฮาเอาออกมากินแล้วพี่น้อง
งามลูกงามงาม
สีสันสดใสไปสุด
เอาไว้ใส่กระเป๋าเบิกเลยสิจับอันนี้ใส่ให้
เอองามลูกงาม
เอาใส่กระเป๋าให้น้องเลย
เป็นไดเด็กๆสิได้ใส่ไฟเลยดีใจบ่ ดีใจบ่น้องลุง
ดีใจ
บ่ได้อยู่มืดแล้วบัด
เดี๋ยวป้าเรา ดิ้นดิ้นน้ำมัน
ดีใจเด้อพี่น้องเด้อ
เดี๋ยวเอ้ยเก็บอันนี้ใส่กระเป๋าให้เด้อ
ปัดตะอ้นปัด
ดิ้นดิ้นน้ำมันและน้ำเลยเด้อ
เอาคลิปนี้ก็น่ากับตาอ้นกับศิลาพี่น้องไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
ไปดินในห้องแบบ
ฝากเป็นกำลังใจให้คนละไลค์ละแชร์พี่น้อง ครับ FC เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมติดตามช่องกาน้า ตาอ้นเด้อพี่น้องเด้อ
โต๊ะเฮาเดชา
บ๊ายบายพี่น้องต้นลาคลิปนะ ลาพี่น้องนะ
บ๊ายบาย